ก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ วัดดอยตินะครับ อยู่ที่ อนุสาวรีย์กับของครูบาศรีวิชัยนะครับนักบุญแห่งล้านนานะครับ ตรงจุดนี้คือว่าดอยตินะครับ ก็จะเห็น รูปปั้นของ ครูบาศรีวิชัยองค์ใหญ่เบ้อเร่อนะครับ ถ้าท่านมาจากกรุงเทพนะครับ ถ้าจะไปเชียงใหม่ก็คืออยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ จากกรุงเทพนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับนะฮะ มองเห็นแต่ไกลแน่นอนครับ เป็นองค์ สีทองเลยทีเดียวนะครับสำหรับรูปปั้นของครูบาศรีวิชัยนะครับ ซึ่งจริงๆท่านครูบาศรีวิชัยนี่ตามประวัติเดิมท่านจะเป็นคนอำเภอลี้นะครับ เป็นอำเภอลี้นะครับ แต่ก็จังหวัด Lamphun นี่แหละครับนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคำ ไหว้นะครับ ของ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ถ้าท่านใด ผ่านไปผ่านมาเส้นนี้นะครับ จะไปเชียงใหม่ก็แวะ ขึ้นมากราบนมัสการท่านได้นะครับสำหรับท่าน ครูบาศรีวิชัยนะครับนะฮะ นี่ผมมองจากข้างบนนะครับนะฮะ พามาดูนะครับ เส้นทางที่รถวิ่งขึ้นไปนั่นคือจะไปเชียงใหม่นะครับนะฮะ นี่ครับเส้นทางที่รถวิ่งขึ้นไปนั่นคือจะไปเชียงใหม่นะครับ พอดีผม แวะมาทางนี้ก็เลยนำเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับ นะฮะ ก็อย่าลืมนะครับแวะไปแวะมาแถวนี้นะครับผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืม แวะนมัสการ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ จริงๆจะมีรถรางขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับจะพาไปดูนะครับรถรางนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า ยังใช้การได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นลักษณะ นี่ครับ รถรางนะครับ เนี่ยฮะอันนี้มาดูประวัติท่านก่อนนะครับนี่คือประวัติของ ครูบานะครับ ประวัติของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ นี่ครับ รถรางนะครับ สภาพเก่านะครับ ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับ สำหรับผู้พิการหรือ คนเฒ่าคนแก่นะครับ ที่ไม่มี แรงที่จะขึ้นไปก็ นี่ครับจุดขึ้นรถรางอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ใช้งานได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับให้ดูข้างในนะครับ เนี่ย ดูจากสภาพนี้ ไม่น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับ ขาดกำลุงนะครับ ก็ คงใช้การไม่ได้นะครับ นี่คือทางขึ้นนะครับ ที่มองเห็นข้างหน้านู้นริบๆนั่นคือ ดอยสุเทพนะครับนะฮะ อันนี้ผมถ่ายจาก ดอยตินะครับจะมองเห็นดอยสุเทพนะครับ ทางขึ้นมาง่ายนิดเดียวครับ นะฮะทางขึ้นสะดวกสบายนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นรูปค้องใหญ่ วันนี้ พาหนะของเราคือ คันนี้นะครับเจ้าน้องแดงนะครับ Suzuki GD 110นะครับนำพามาที่ดอยติตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัด Lamphun นะครับ ท่านใดที่ชอบท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ ชอบนมัสการตามวัดวาอารามต่างๆนะครับโดยเฉพาะทางเหนือนี่วัดวาอารามจะเยอะมากนะครับ วัดวาอารามจะเยอะมากโดยเฉพาะเชียงใหม่เนี่ยภายในอำเภอเมืองน่าจะเป็นพันแห่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับวัดของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนสำหรับ วัดดอยตินะครับของจังหวัด Lamphun นะครับ ทุกท่านก็จะทราบกันดีนะครับครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับนักบุญแห่งล้านนานะครับ